สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสามนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เหลืออยู่แค่สองตัว ที่มีโอกาส มามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้น การนำแนวทางไปใช้นะครับ ย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดู ผลออก วันที่ ยี่สิบสี่ ออก ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ ห้า เก้า นะครับ ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ ห้า เก้า นะครับ ส่วนเลขล่าง เลขล่างที่เล่นกันที่ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงนะครับก็จะเป็นหลักแสนแล้วก็หลักหมื่น ผลที่ออกนะครับก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ส่วนเลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับ ก็คือ หลักพันกับหลักร้อยนะครับออก แปด สี่ ส่วนสามตัวนะครับออก สี่ ห้า เก้า แล้วก็สองตัว ห้า เก้า ปนนะครับ ก็ <coughs> มาดูแนวทางที่ผม ลงให้นะครับแนวทางที่ผมลงให้ ชุดวินนะครับ แปด สอง สาม สี่ ศูนย์ นะครับ แปด สอง สาม สี่ ศูนย์ ก็ถือว่าวันนี้ เข้าตรงๆเลยเนาะนะครับใครนำไปวินก็คือ แปด สี่ นะครับ แปด สี่ แล้วก็ วิ่งโลดนะครับเน้นในที่เลขแปดนะใคร นำแปดไปวิ่งไปโลดก็ถือว่าเข้านะครับก็ถือว่าเข้าชุดนี้นะครับ แปด สี่ ส่วนเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์ถ้าท่านนำไปวิ่งไปรูดเหมือนกันนะครับแถว ริมฝั่งโขงหรือว่าลาวเนาะเนี่ย ก็เข้าตำแหน่งเลขศูนย์ นะครับ แต่ผมเจาะไม่เข้าเนาะนะครับมันมีได้แค่ศูนย์ แปดแล้วก็ศูนย์ ศูนย์มันออกศูนย์ หนึ่ง ก็ถือว่ามาทั้งสองตัวนะครับแต่ว่าเอาหลักๆของเราก็คือตัวที่เล่นกันนะครับส่วนนี้ก็เป็นของฝั่งลาวเล่นฝั่งโขงที่เล่นกันนะครับเลขศูนย์เนาะ ก็มีอาจหลายท่านอยู่นะครับอยู่แถว เอฟ ซี เนาะใช่ไหมที่อยู่แถวแถวอุบลอุดร มีอยู่เนาะนะครับ เคยคอมเมนต์ เข้ามาถามอยู่เนาะสำหรับลาวพัฒนา ท่านเล่นว่าเลขล่างก็คือหลักแสน กับหลักหมื่น นะครับทางโน้นของเขาเป็นเลขล่างเนาะ แต่ว่าท่านนำศูนย์ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้าเหมือนกันนะครับ ครับก็มาดูตัวเจาะตัวเจาะผมเน้นให้แค่สี่ชุดนะครับผมเจาะที่แปด สอง แปด สาม แปด สี่แล้วก็แปด ศูนย์ ผมเน้นให้แปด สองกับแปด ศูนย์ไม่มาเนาะนะครับเข้าที่แปด สี่ กับเข้าชุดนี้นะครับ เข้าที่แปด สี่ ส่วนสามตัวผมเน้นในสองชุดนะเน้นแปด ศูนย์ เอ สอง ศูนย์กับแปด สี่ ศูนย์ แต่มันไปเข้าข้างล่างเนาะแปด สี่นะครับมันไม่ไปข้างบน มันติดแค่สี่หลักร้อยเองนะครับ ติดแค่สี่หลักร้อย ครับก็ถือว่าแนวทางนะครับวิ่งโลดชุดวินนะครับแปด สี่ วิ่งโลดเลขแปดนะครับแล้วก็ศูนย์ฝั่งริมฝั่งโค้งนะครับแล้วก็ตัวเจาะแปด สี่นะครับก็ถือว่าแนวทางวันนี้ ก็เข้านะครับ แล้วก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับวันที่ วันนี้วันที่ ยี่สิบหกนะครับ วันที่ยี่สิบหกเนาะ วันที่ยี่สิบหกเดือนสาม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด กับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับ กับแนวทางวันนี้ แนวทางวันนี้ก็ ก็ยังไม่หนี เลขแปดนะครับยังไม่หนีเลขแปด ก็วันนี้ผมก็พูดจริงๆแล้วก็ แปดมันเดินมาสองวันสองสองสองงวดแล้วเนาะ วันนี้ผมก็หาได้เลขแปดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ผมคิดว่าเดี๋ยวผม ให้สองตัวแล้วกันเนาะ นะครับ ก็ให้สองตัวเหมือนเดิมครับแต่ว่าวันนี้ เลขแปดผมพูดตรงๆแล้วผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับเพราะแปดมันมาสองวันติดสองรอบสองวันสองวันติดแล้วนะครับ แต่ว่าสูตรมันก็ยังได้เลขแปดอยู่นะครับฉะนั้นผมก็ยังจับเลขแปดอยู่ แต่ชุดรองก็น่าจะเป็นเลขเจ็ดนะครับ ครับเรามาดูชุดวินนะครับ ชุดวินผมให้ที่ แปด สาม สี่ ห้า หก แปด สาม สี่ ห้า มันได้หกตัวนะครับ ห้าหกแล้วกันเนาะนะครับ เอาไว้วิน แต่ถ้าจะวินไม่เอาเลขหกเอาเลขเจ็ดก็ได้นะครับ เพราะว่าเลขเด่นของผมมันได้ เลขแปดกับเลขเจ็ด จะเพิ่มไปผมเพิ่มก็วินมันก็จะได้หกตัวมันก็จะเยอะไปนะครับ ฉะนั้นผมจัดเป็นเลขเด่นแล้วกันนะครับ วันนี้ผมให้เด่น วิ่งลูด ให้ที่เลข แปดกับเลขเจ็ดนะครับ เพราะว่าแปดมันเดินมาหลายวันแล้วนะครับ ผมไม่ค่อยมั่นใจเลขแปด แต่ว่าตามสูตรมัน มันยังชี้ไปที่เลขแปดอยู่นะครับ ยังได้เลขแปดอยู่ ฉะนั้นผมก็เน้นตามสูตรนะครับ ส่วนตัวรองก็เป็นเลขเจ็ดเนาะ ก็ระวังไว้นะครับ ก็ไอเด่นสองตัว แต่ผมก็จะจับไปแค่เลขแปด วันนี้จับไปที่ แปดสาม มันจะออกย้อนหลังผมหรือเปล่านะครับ แปดสอง ระวังไว้ด้วยเนาะนะครับ แปดสาม มันจะออกซ้ำตัวเดิมไหม ผมจับที่แปดสาม แปดสอง แปดห้า มันได้แปดสี่ มันจะซ้ำไหม แปดสอง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า อ่ะ แปดสี่ผมไม่จับนะครับ ขออนุญาตไม่จับเนาะ ท่านจะจับก็จับได้นะครับ แปดสี่ตัวเก่า นะครับ ก็จับไปที่แปดหกเลย ครับเป็นอะไรก็เป็นไปได้นะครับสำหรับแนวทางมันก็ถ้าท่านจะจับผมก็จับเลยแปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหกนะครับ วันนี้ผมขอเพิ่มเติมเลขสองเข้ามาแทนเลขสี่ นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้วันนี้ผมเน้นให้ที่แปดห้าชุดเดียวเนาะ นะครับผมเน้นให้ที่แปดห้า ส่วนสามชุดนี้เป็นชุดรอง ครับ เรามาดูสามตัวนะครับสามตัวผมจับให้สามชุด <coughs> ชุดแรกนะครับ เจ็ด ห้าแปด ชุดที่สองนะครับ ห้า แปด สอง ชุดที่สาม ห้า เจ็ดหก นะครับ ก็จับไปชุดนี้นะครับ ห้าเจ็ดหกเป็นชุดรองนะครับผมจับที่เลขเจ็ดไว้นะครับจับที่เลขเจ็ดก็จับที่เจ็ดหก หรือใครจะเล่นเลขเด่นมาด้วยกันก็ได้เนาะเจ็ดแปด เนี่ยเจ็ดแปดผมจับอยู่ในชุดนี้ฉะนั้นสามตัวนะครับ ผมเน้นในชุดนี้นะครับ สามตัวเน้นให้ที่เจ็ดห้าแปด หรือห้าเจ็ดแปด ห้าแปดเจ็ดก็ได้นะครับ เจ็ดห้าแปดมันมองขัดขัดยังไงเนาะนะครับก็ ลอง เปลี่ยนเป็นห้าเจ็ดแปดก็ได้นะครับเจ็ดแปด แต่ผมเน้นในที่ตัวนี้นะครับก็ระวังเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับเลขเด่นก็คือแปดเจ็ด นะครับแปดเจ็ด ผมกันไว้เจ็ดหก ถ้าว่าเจ็ดไม่มาก็เอ้ยถ้าแปดไม่มาแล้วเจ็ดไล่เลยเนี่ยเข้านะครับ ก็เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกนะครับแล้วก็ตัด เล่นเฉพาะตัวที่ผมเน้นให้ก็ได้เนี่ยผมเน้นให้สองชุดนี้ นะครับ เนี่ยสองตัวเนี่ยแต่ว่าถ้าเล่นผมให้แปดห้าแปดหกท่านก็เล่นเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดหกก็ได้ ถ้าท่านไม่ชอบแปดสามแปดสองก็ตัดออก จะเล่นแปดห้าแปดหกเจ็ดห้าเจ็ดหกเป็นสี่ชุดนะครับสามตัวมาจับให้อยู่นี้ก็มีอยู่ในนี้อยู่แล้ว ไม่สับสนนะครับ <coughs> มาเตือนกันอีกรอบนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะนะครับชุดวินมันได้หกตัวนะครับผมตัดเลขเจ็ดออกในชุดวินหรือใครจะเพิ่มเติมเข้าไปก็ได้นะครับแต่ผมเน้นไปที่เลขแปดนะครับเน้นไปที่เลขแปด ฉะนั้นเลขเด่นก็คือเลขแปดนะครับที่เลขตัวเดียวนะครับ มันก็เดินมาสักสองวันติดแล้วสองวันติดแล้วนะครับนี่เป็นงวดที่สามนะ งวดที่สามหรืองวดที่สี่ เลขแปดนะครับ นั้นตัวที่ผมจับให้ผมก็จับแปดสามนะครับแปดสี่มันออกไปแล้วมันจะมาอีกหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็เลยแทนไปที่ไปที่เลขสอง นะครับก็จะเป็นแปดสาม แปดสอง แปดห้า แปดหกนะครับใครจะเล่นแปดสี่อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ วินเอาในนี้นะครับ แต่ว่าท่านไม่ไม่ตามแปดสองก็ได้ก็ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหกไปเลย นะครับชุดวินไล่เลย ก็เหมือนผมจับมันแปดสามผมเปลี่ยนแค่เลขสี่แล้วแปดสี่มันออกไปแล้วนะครับมันจะมาอีกไหมถ้ามันมาอีกก็ท่านก็จับไล่เลยแปดสี่แต่ถ้าท่านไม่ชอบเลขสี่ชอบมันที่ผมจับให้ก็เป็นแปดสอง แปดห้าแล้วก็แปดหกนะครับ ส่วนเลขเจ็ดนะครับถ้าท่านชอบนะก็จับได้นะครับก็ อาจจะเอาเลขแปดไปด้วยกันก็ได้ก็เป็นเจ็ดแปด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดหกนะครับ กับมองในชุดวินมันเยอะนะครับมองในชุดวินมันเยอะแต่ว่าใครมีทุนก็วินเอาก็ได้นะครับกินสองตัวสามตัว ส่วนตัวที่ผมคัดให้เน้นๆก็มีอยู่แค่นี้นะครับก็คือแปดห้า นะครับแปดห้า แล้วก็ระวังแปดเจ็ด แปดหกเนี่ย ถ้าว่าแปดมานะนะครับ แปดห้า แปดหก เจ็ดห้า เจ็ดหกนะสี่ชุดนี้ก็พอก็ได้ถ้าท่านตัดแปดสามกับแปดสองออก นะครับหรือว่าจะ เล่นตามที่แนวทางผมวางให้ก็ได้นะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับ ซึ่งแปดสองนี่มันมันตัวแทนผมแทนสี่เฉยๆ นะครับ ผมออกแปดสี่ไปแล้วนะครับ มันก็มีโอกาสมาอีกเหมือนกันนะครับแปดสี่นะครับท่านจะไม่เปลี่ยนก็ผมบอกว่าแล้วแปดสองกับแปดสี่ตัวไหนก็ได้ นะครับก็เลือกเอานะครับ ครับใครที่รับแนวทางวันนี้ก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบหก เดือนสามนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ